ดีค่ะ ดูแม่เจ้าคุณเรานะคะ ได้อยู่ร่มไม้นะคะ เพราะว่าทำสแลมพังนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับคะแนนนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ในวันนี้นะคะ ลูกควาญเรานะคะ ก็ได้ไปเอาสับปะรดนะคะ มาหนึ่งคันรถนะคะ จากคะแนนที่ท่านเมตตาพวกเราเข้ามานะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ไปพบกับแม่ตะวันเรานะคะ ไปพบกับส่วนแบ่งของแม่ตะวันนะคะ พ่อควาญเรานะคะ จัดส่วนแบ่งให้แม่ตะวันนะคะ ก็ได้กินนะคะ จากคะแนนที่ท่านเมตตานะพวกเรามานะคะ จัดป้อนเลยนะคะพ่อควาญนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับคะแนนนะคะ ที่ท่านเมตตาพวกเราเข้ามานะคะ ให้แม่ตะวันเรานะคะ ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาท่านและครอบครัวของท่านนะคะ ให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยนะคะ รวยแล้วรวย 10 เท่าพันเท่านะคะ รวยยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆ นะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ